เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าอาจจะมีเฟสสามเฟสสี่ต่อไปก็ได้นะคะแต่ว่าจะต้องดูงบประมาณก่อนว่าเพียงพอหรือเปล่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดแล้วก็ขึ้นอยู่กับการเงินการคลังของรัฐบาลด้วยนะคะแล้วก็นักข่าวก็ถามว่าใครเนาะเป็นคนต้นคิดโครงการคนละครึ่งเปิดเผยได้ไหมนายกก็เลยบอกว่าคนคิดน่ะเหรอผม
อืม
คือคิดเนี่ยคิดเริ่มต้นในระดับนโยบายแต่ว่าพอคิดระดับนโยบายเสร็จปุ๊บเนี่ยในขั้นของการปฏิบัติว่าจะต้องออกมาเป็นแอปรูปแบบอะไรยังไงเนี่ยก็มีทีมที่เขาคอยดูแลเรื่องนี้อยู่ซึ่งเคยเอามาเปิดเผยแล้วก็คือคุณสุพัฒนพงษ์
ครับ ครับ
พันมีเชาแล้วก็ทีมเนี่ยนะคะทีมของคุณสุพัฒนพงษ์เป็นเครือข่ายของวิศวะจุฬา
อ่า
ทีมนั้นเนี่ยเขาก็ช่วยกันคิดขึ้นมานะคะก็เดี๋ยวไปฟังพลเอกประยุทธ์ในโครงการคนละครึ่งค่ะ
ให้เข้ามาใหม่นะหาคนเข้ามาเพิ่มเติมนะระยะต่อไปก็ดูที่ว่าเรามีงบประมาณที่เพียงพอหรือไม่มันจำเป็นต้องทำต่อหรือเปล่าอาจจะมีเฟสสามก็ได้นะ เฟสสามหรือเฟสสี่ต่อไปก็ได้นะขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดด้วยขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเงินของรัฐบาลด้วยนะ วันนี้ทุกคนก็ทราบดีแล้วรัฐบาลก็ก็ผ่อนคลายให้ทุกอย่างแล้วล่ะเพราะฉะนั้นปัญหาของเราก็คือรายได้ของเราไง เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่รัฐบาลจำเป็นต้องทำนะจะบอกว่ารัฐบาลไม่ไม่ไม่ดูแลเศรษฐกิจเลยไม่ได้ โดยโดยเฉพาะเศรษฐกิจฐานรากใช่ไหมในระดับล่างเนี่ยอย่างเช่นในพ่อค้าแม่ขายวันนี้นะก็ยังดีที่ภาคเอกชนเขาเอาเอาเอาร้านค้าพ่อค้าแม่ค้ามาหมุนเวียนเข้ามาขายตรงนี้ในทุกภาคเจ็ดสิบหกจังหวัดนะ นะอันนี้ก็ผมก็จะไม่ต้องขอความร่วมมือกับภาคเอกชนนะนะโดยผมไม่ได้ไปเอื้อประโยชน์อะไรเขาเลยเนี่ยเขาก็ทำของเขาไป คนคิดเหรอ เอาละผมในระดับนโยบายผมจะคิดว่าแต่ก่อนนี่มีการหาโครงการอะไรมาต่างๆแล้วแต่คือจ่ายเงินให้ประชาชนผมบอกไม่ได้ถ้าจ่ายครั้งเดียวไม่ได้มันต้องมีการจ่ายสมทบ พอไปจ่ายสมทบอ่ะเขาคณะทำงานเขาก็ไปคิดมาสิ แล้วกลับมาตอบผมที่ผมบอกคำว่าจ่ายสมทบนั่นคือหลักการของผมแต่จะไปคิดละเอียดผมไม่ใช่เป็นคนไปคิดละเอียดตรงโน้น ไม่ต้องไปคิดอะไรยิบจับยิบจับเขาต้องไปหาละเอียดแบบว่าเออมันคุ้มค่าไหมผมต้องการว่ารักษา งบประมาณของภาครัฐให้นานที่สุดที่จะจ่ายเป็นระยะระยะแล้วผมให้เขาใจว่าทุกสามเดือนสามเดือนสามเดือนต้องมีอะไรปล่อยออกมาให้เขา นี่นายกทำงานอย่างนี้ ไม่รู้เราไปคิดข้างล่างเองมันก็จะมีกระทรวงให้ทำไมแล้วผมบอกกับทุกอย่างเนี่ยหนึ่งจ่ายตรงได้จ่าย สองถ้าจ่ายตรงไม่ได้ ถ้ามันใช้งบประมาณสูงๆจ่ายสมทบนี่คือหลักการของผมแต่จะไปทำไงก็ไปทำมาที่
อ่านะครับก็สรุปว่านายกบอกว่าให้โจทย์ไป นะทำไงก็ได้ให้เกิดการใช้จ่ายแต่ว่าให้ประชาชนร่วมด้วยไม่ใช่ว่ารัฐจ่ายฝ่ายเดียวนะครับแล้วทีมงานในเชิงปฏิบัติในเชิงรายละเอียดรูปธรรมเนี่ยเขาก็ไปคิดแล้วก็มาเสนอนายกว่าเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้อันนี้ก็เป็นหลักการในการบริหารทั่วไปอย่างที่ท่านบอกก็คือถ้าให้นายกจะต้องไปเขียนแอปพลิเคชันเองเนี่ยก็คงไม่ใช่อ่ะ
ค่ะ
เออต้องไปคิดว่ามันจะใช้คนละครึ่งหรือคนละเสี้ยวหรืออะไรต่างๆทีนี้ประเด็นเรื่องแบบนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกมันเป็นคำถามที่คนก็ค้างคาใจอยู่คือค้างคาใจในแง่บวกอะอยากจะดูที่ว่าใครเป็นคนคิดแต่อย่างที่นายกบอกก็ร่วมส่วนกันหลายส่วนในเชิงนโยบายนโยบายก็สำคัญคือบอกทิศทางไปแบบนี้อยากจะได้แบบนี้คือถ้าผู้นำไม่มีความอยากได้หรือไม่มีความชัดเจนหรือวิสัยทัศน์ว่าควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยฝ่ายปฏิบัติเขาก็คิดรูปธรรมมาไม่ออก
อืม ค่ะ อืม อืม